หลังจากเราดูเรื่องราวของ pH ไปเรียบร้อยนะครับแน่นอนว่าตอนนี้น้องๆก็สามารถบอกความเป็นกรดเป็นเบสได้จากสเกลของ pH นะฮะ pH ที่มากกว่า เจ็ด เป็นเบส pH ที่น้อยกว่า เจ็ด เป็นกรด pH ที่เท่ากับ เจ็ด ก็คือกลางแน่นอนฮะอุปกรณ์ที่เราใช้ในการตรวจเช็ค pH ก็ไม่ใช่ตัวอื่นเลยนะฮะนอกจากตัวที่เรากำลังจะเรียนในหัวข้อต่อไปนี้นะครับก็คือเรื่องราวของ indicator มาดูกัน นะฮะถ้าเราพูดถึง indicator นะครับแน่นอนน้องๆทุกคนรู้นะฮะว่า indicator ก็คือสารประกอบนะฮะสารประกอบบางทีก็เป็นส่วนใหญ่มักจะเป็นอนินทรีย์นะฮะก็คือเพราะว่ามันจะมีสีถูกไหมฮะนะฮะหรือเป็นสารประกอบอินทรีย์นะครับแต่ต้องย้ำว่าส่วนใหญ่เป็นสารประกอบอนินทรีย์เป็นสารประกอบอนินทรีย์ที่มีรูปแบบของ กรดกับรูปแบบของเบสนั้นเป็นคนละสีกัน ความหมายก็คือถ้าตัว indicator ตัวนี้อยู่ในระบบที่เป็นกรดจะได้สารประกอบอีกรูปแบบหนึ่งนะครับซึ่งก็จะแสดงสมบัตินะฮะสีรูปแบบหนึ่งในขณะเดียวกันถ้าเป็นเบสนะครับถ้าอยู่ในระบบที่เป็นเบสนะฮะตัว indicator ก็จะแสดงสมบัติความเป็นเบสออกมานะฮะก็คือแสดงสีในอีกรูปแบบหนึ่งนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นโดยภาพรวมที่เราจะพูดกันต่อไปนี้ก็คือ indicator นั้นคือสารประกอบที่มีรูปกรดและรูปเบสนั้นมีสีที่แตกต่างกัน นะครับซึ่งสารประกอบในที่นี้ถามว่าเอ๊ะรูปกรดกับรูปเบสนี่ใช่สารตัวเดียวกันไหมก็ตอบเลยฮะว่าเป็นสารคนละตัวกัน นะฮะเป็นสารคนละตัวกันนะครับแต่ว่ามีจุดเชื่อมโยงที่เราเรียกว่าเป็นคู่กรดคู่เบสกันนะฮะหรือในภาษาอังกฤษเราเรียกว่าเป็น conjugate กันนะครับเนื้อหา conjugate และคู่กรดคู่เบสนั้นจะอยู่ในเรื่องราวของม.ปลายในบทกรดเบสนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้เรารู้เพียงแต่ว่ากรดมีสีหนึ่งเบสมีสีหนึ่งถ้าเป็นหลังนั้นอย่างนั้นได้เราเรียก indicator ถามว่า indicator ต้องเจ็ดไหมความถามคือถ้าเป็นเบสก็ต้องเกินเจ็ดเป็นกรดก็ต้องต่ำกว่าเจ็ดหรือเปล่าคำตอบก็คือไม่จำเป็นมันอยู่ที่ว่าช่วงการเปลี่ยนสีของ indicator ตัวนั้นมันอยู่ที่ช่วงไหนและ จะมีการเปลี่ยนสีที่เป็นยังไงบ้างอันดับแรกสุดพี่มีตัวอย่างให้ดู นะฮะตัวอย่างที่พี่บอกว่าเฮ้ยเราเดี๋ยวเราช่วยกันเขียนหน่อยตัวอย่างสมการการเปลี่ยนสีของ indicator มาเลยฮะ ปึ๊บ นะฮะกับตัวนี้ปึ๊บ ไอ เอ็น คือ indicator นี่คือรูป acid นี่คือรูปกรดของ indicator ก็แสดงสมบัติสีในรูปแบบหนึ่งออกมาส่วนตัวนี้ก็คือรูปเบสของ indicator ตัวนั้น ซึ่งถามว่าจำเป็นต้องเกินเจ็ดไหมคำตอบก็คือไม่นะฮะเพราะสารบางตัวอาจจะอยู่ในช่วงเปลี่ยนสีระหว่างสองไปสี่ก็คือถ้าสองก็คือจะอยู่ในรูปนี้ pH นะฮะถ้าสี่จะอยู่รูปนี้สี่ขึ้นไปแต่เป็นแปดเป็นสิบเป็นสิบสี่ เข้าสู่รูปนี้ถ้าเป็นสองเป็นหนึ่งอะไรเข้าสู่รูปนี้ โอเคไหมเพราะฉะนั้นในในในช่วงลักษณะแบบนี้เราเรียกว่าช่วงของการเปลี่ยนสี นะฮะซึ่งตรงนี้เราก็จะมาเขียนว่าเป็น pH นะครับช่วงของการเปลี่ยนสีในที่นี้นะครับ pH ที่เปลี่ยนสีก็จะมีค่าเท่ากับสองไปสี่ นะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้สีอะไรก็เปิดตารางดูตัวนี้สีอะไรก็เปิดตารางดูโอเคไหมเพราะฉะนั้นการใช้งานของมันก็คือหนึ่งสมการนี้จะเห็นได้ว่าเป็นสมดุลอีกแล้วเป็นสมดุลเพราะฉะนั้นแสดงว่าอะไรแสดงว่าสองตัวนี้เปลี่ยนกลับไปกลับมากันได้ตลอดขึ้นอยู่กับว่าระบบของเราเป็นยังไง นะฮะเพราะฉะนั้น indicator จะไม่เสีย นึกภาพออกไหมฮะ indicator จะไม่ใช่เป็นกรดแล้วก็ต้องเป็นกรดไปตลอดกาลไม่ใช่ถ้าหนูเติมเบสลงมานะฮะมาทำปฏิกิริยาสะเทินไปกรดหายกรดหายกรดหายจนกระทั่งสุดท้ายกรดหายหมดเป็นเบสที่เกินมารูปแบบนี้ก็จะลอยอยู่ เห็นไหมมันก็จะเปลี่ยนกลับมาเป็นรูปแบบนี้แสดงสีของสมบัติที่เป็นเบสแทนนั่นเองนะครับในตัว indicator นั้นต้องบอกว่าเรามี indicator ด้วยกันอยู่หลากหลายชนิดและก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าตัวที่เรารู้จักกันดีที่สุดนั้นก็คือลิตมัส นะฮะลิตมัสแต่นอกจากนั้นถ้าเป็นน้องๆม.ต้นจะมีแอปพลิเคชันที่สำคัญเกี่ยวข้องกับตัว indicator ธรรมชาตินะครับซึ่งก็คือพวกใบไม้ดอกไม้ นะฮะใบไม้ดอกไม้ผลนั่นผลนี่เปลือกนั่นเปลือกนี่ที่สามารถแสดงสมบัติความเป็นกรดเป็นเบสได้นะฮะในลักษณะที่มีสีสันที่แตกกันเราก็จะบอกว่าตัวนั้นสามารถนำไปใช้เป็น indicator ได้โอเคไหมนะนี่คือกระบวนการนะอ่ะทีนี้เรามาดูฮะตัวอย่างนะง่ายๆนะครับสักอันหนึ่งก่อนนะฮะพี่มี indicator ตัวอย่างมาให้เป็น methyl yellow นะฮะโจทย์บอกว่า methyl yellow นั้นมีช่วงของการเปลี่ยนสีอยู่ที่ สองจุดเก้า ถึง สี่ ขออนุญาตใช้นี่นะเลขมันใกล้กันดีนะฮะนะเหมือนเหมือนเตรียมกันมานะ สองจุดเก้า ถึง สี่จุดศูนย์ หรือเปล่านะฮะ สองจุดเก้า ถึง สี่จุดศูนย์ นะฮะสีที่เปลี่ยนคือเปลี่ยนจากแดงนะฮะ red ไปเป็น yellow นะก็เลยชื่อ methyl yellow นะฮะนะอ่ะตัวต่อมา บอกว่าถ้าเราหยดสารต่อไปนี้ลงโทษหยด methyl yellow ลงไปในสารต่อไปนี้จะได้สีของสารละลายนะฮะเป็นสีอะไร โอเคไหมตัวแรกเลยหยดอะไรไปหยดน้ำบริสุทธิ์มาพี่วงเล็บไปให้ pH เท่ากับเจ็ด pH เท่ากับเจ็ดตกไหนฮะอันนี้คือ สองจุดเก้า ถึง สี่ ใครงงรูปนี้วาดตารางขึ้นมานะวาดตารางขึ้นมานะฮะนี่ สองจุดเก้า วาดเส้นจำนวนทั่วแม่ตารางนะนี่สี่นี่ สี่จุดศูนย์ ป่ะเนี่ย อันนี้ก็ดูตาไม่ค่อยดี <laughs> อ่ะนะเป็นเส้นจำนวนมาให้นะครับถ้าอยู่ตรงนี้เป็นสีอะไรถ้าเกินสี่ขึ้นมาเป็น yellow นะเป็นสีเหลืองถ้าต่ำกว่า สองจุดเก้า เข้าไปเป็นสีแดง โอเคไหมแล้วตอบไปกับพี่พร้อมๆกันข้อที่หนึ่งน้ำบริสุทธิ์ pH เท่ากับเจ็ด เจ็ดอยู่ไหนเจ็ดตกอยู่นี่ ถูกไหมเจ็ดตกอยู่นี่เป็นสีเหลืองหนูเขียนสีเหลืองลงไป เสร็จแล้ว โอเคไหมไม่น่ายากข้อสองไปเลยน้ำโซดา pH สามจุดแปด สามจุดแปด อยู่ไหนฮะ อยู่นี่อยู่นี่ ถูกป่ะนะฮะอยู่ตรงนี้นะครับนะอันนี้อันนี้น้ำบริสุทธิ์อันนี้น้ำโซดา ถ้าอยู่ตรงนี้สีอะไร ถ้าอยู่ตรงนี้สีอะไรฮะ นะคำตอบก็คือมันจะมีทั้งตัวนี้ และมีทั้งตัวนี้ดูไอเดียนะก็คือมีทั้งสองคนนี้ปนอยู่ในระบบ ตัวนี้มีสีแดงตัวนี้มีสีเหลืองเพราะฉะนั้นสีเหลืองกับสีแดงผสมกันเป็นสี สีส้มนะครับเป็นสีส้มนั่นเองเพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็น orange นะภาษาอังกฤษชัดมากนะครับ orange เป็นสีส้ม นะฮะเพราะฉะนั้นน้ำโซดาอยู่ สามจุดแปด เป็นสี ส้มนะครับก็เขียนสีส้มไปข้อสามต่อเลยน้ำประปา pH แปดจุดศูนย์ pH แปดจุดศูนย์ อยู่ตรงนี้ถูกป่ะนี่มันเจ็ดของน้ำเปล่าเมื่อกี้ใช่ไหมครับ แปดจุดศูนย์ ก็ต้องเป็นสีเหลืองอ่าเขียนไปนะฮะข้อสี่ยาธาตุ ยาธาตุ ยาธาตุนะฮะเท่าไหร่เนี่ย pH pH ยาธาตุเท่าไหร่เนี่ยเก้าถึง เก้าจุดห้า เก้าถึง เก้าจุดห้า มันนี่ฮะเป็นสี สีเหลือง โอเคไหมฮะสีเหลืองและสุดท้ายอะไรเนี่ยเลือด pH เจ็ดจุดสี่ห้าแค่นี้ ก็เป็นสี เหลือง เสร็จเรียบร้อยเพราะฉะนั้นข้อนี้ฮะสรุปอีกทีหนึ่งหนึ่งตอบอะไรฮะหนึ่งตอบสี นะฮะโอ้โหดูท่าพี่น่ากลัวมากหนึ่งตอบสีเหลืองสองตอบสีส้มนะครับสามตอบสีเหลืองนะฮะสี่ตอบสีเหลืองห้าตอบสีเหลืองนะครับแล้วก็จะมีตารางให้ข้างล่าง นะฮะเป็นตารางของ indicator ที่น้องๆที่น้องๆสิที่ทั่วๆไปเขานิยมใช้กันนะครับก็จะเป็นสารเคมีนะฮะก็จะมี methyl red methyl orange methyl yellow phenolphthalein bromthymol blue อะไรเต็มไปหมดเลยฮะอันนี้ก็จะเป็นสารประกอบแต่ละตัวก็ก็ indicator แต่ละตัวก็จะมีช่วงช่วงการเปลี่ยนสีนะครับแล้วก็มีสีที่เปลี่ยนที่เหมือนกันแล้วก็แตกต่างกันบ้างก็เลือกใช้ให้เหมาะสมในแต่ละงานเท่านั้นเองนะครับนี่คือเรื่องราวของ indicator นะครับมีใครสงสัยอะไรไหมเหมือนเดิมนะฮะเหมือนอย่างเคยสงสัยอะไรเพิ่มเติมสามารถ Comment box ลงมาข้างล่างได้นะครับ ถึงคำถามต่างๆนะ ใครไม่อยากโชว์ตรงนี้ขี้เกียจ set Public set Private ด้วยก็ไปถามที่ Inbox ของแฟนเพจเคมีก้าได้นะครับ พี่ก็จะคอยเข้าไปตอบให้นะครับอ่ะโอเคฮะ ประมาณนี้นะครับ นี่คือในหัวข้อ Indicator นะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ part ต่อไปพี่ทิ้งกระดานไว้ให้เหมือนเคย โอเคไหมนะครับ อยากจดก็จดนะ ไม่ได้ซีเรียสอะไรอยู่แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเจอกันครับ